สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล นะครับวันนี้จะมารีวิวของที่ผมได้ทำการเติมไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับอย่างแรกที่เราได้มานะครับ ปีศาจครับ อย่างที่สองครับ พระเอกครับเท้าเปล่าครับ อย่างที่สามครับ เห็นนี่ไหมครับน้องน่ารักไหมครับ เหมียวครับอย่างที่สี่ครับ น้องอยู่ไหนวะ ท่าเต้นครับเล่นลาโต้ลาโต้ครับ อย่างที่ห้าครับ รอแป๊บดูก่อนได้อะไรอีก แป๊บนึง อย่างไอวอครับไอวอ ไหนวะ นี่ก็เท่นะครับ อย่างที่เจ็ดครับ สุ่มซองม่วงมาครับแต่ด้วยความที่เกลือครับ เห็นนี่ไหมครับ ได้ วี เอส ครับ ของก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ดีใจอีกอย่างนึงก็คือเราได้นี่มาด้วยแค่นั้นแหละ กล่องเนี่ยก็ได้เพชรมาอยู่นะ แล้วเราจะเล่นให้ดูนะครับว่าฝีมือจะตึงขึ้นหรือเปล่ากับการแต่งตัวเราที่ตึง น่าจะต้องหาปืนที่ใส่หน้าล็อบบี้ตึงๆไม่ต้องเป็นปืนก็ได้นะเราก็แค่หาอะไรที่มันเท่ๆใส่หน้าล็อบบี้เพื่อให้มันเสริมความตึงครับ นี่คือกระทะหมูทอดนั่นเอง เดี๋ยวเปลี่ยนหัวก่อน หัวมันต้องเท่ๆนะ ต้องหัวอะไรดีวะ
ชีวิตให้ตังค์ว่า ไม่ต้องมีอะไรโอ
ต้องหาหัวแป๊บ เอาหัวอะไรดีวะ เออหัวนี้แหละเท่ละ ได้เวลาฮีโร่
ได้ดีมาไม่อยากได้มัน
เฮ้ย
น้ำอาบป่ะเนี่ย
ยำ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 
ยายจำเชื่อได้มันก็ไอตัวนี้แล้วมันจะว่าอาบแล้ว
จับจ้า
อาบยังเนี่ย
ยายเป็นคนบอกให้ทำ
ผู้ชายคนบ่อยทำเลย สลัดไว้กินอะไรสลัดไว้อยู่ในที่นอนกูนู่นเลย นอน
มาลองกันเลยดีกว่านะครับ
นอน ดูโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นแหละเห็นไปไถมา
ได้จ้ะ
อย่าบอก กอบ น้ำให้ยายหาน้ำให้ยายกินหน่อยยายหิวน้ำ เดินยกหน้ามาไหน โอ้ยไม่ดูวีดูเฮ้ยมันกอดโดนมันไปกอดไปเกี่ยวมาทีสามถ้วยมาเอามาได้ กูนั่งมองอยู่ ว้าพอเอาไปนี่มาไปหาขนมนี่ มันหอบมามาเสื้อทำเนี่ยมันทำอย่างเงี้ย ไม่เทให้แม่มันเทแม่มันเดี๋ยวมันไปแล้ว เอาน้ำถ้วยถ้วยถ้วยมา น้ำหมดส้มถ้วยถ้วยเลย
แล้วเขาเรียกผู้ใหญ่ออกแน่เลย
โอ้ยแม่บอกแม่เนี่ยนี่น้ำมาดิ
Double kill.
วีน้ำเตี๋ยวไหมแม่ หอมมาก โอ้โหรถในเป้เนี่ย
One opportunity closes a door.
เต็มเลย ขนม
You can just bust that
ขนมห่อละห้าบาทเป็นบานเลย
โอ้ขนใหญ่เลย
และไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไก่ย่างที่เดียวไอ้เค็มมาไก่ก็คนละอัน
เปิดไมค์หน่อยครับ
ทำมาไม่รู้มาใส่เป้มันใส่เป้เสร็จแล้วมันก็เดินออกไปหามันอีก พวกนี้ไม่ต้องมาอยู่กระโต๊ะ น้องเล็กแม่เข้าไปกันหมดเกลี้ยงเลย
เราไม่อยากกินอะไรก็ได้
ขอโทษ
กูก็นึกอยากจะให้แต่ไม่อยากไปเดิน
ไม่ต้องห่วง
กูกูไม่เห็นว่าที่ว่าแหม แกเดินมากิน
แล้วกินได้อย่างเดียวไม่ได้เอาน่าเกลียดเลย
แล้วก๋วยเตี๋ยวชามไม่มีเนี่ยเนี่ย
ต้องใส่นิดเดียวนิดเดียว
กูว่ากินก๋วยเตี๋ยวมาถ้วยแล้วก็เดินไปเอาส้มตำทางทางเนี้ย
เราไม่ได้เอาเยอะแยะ
มันมีเขาทำเขาทำไว้ขนมจีนใส่ไว้ก้นเราถ้าเราจะเอาส้มตำใส่แค่ส้มตำอยู่ตรงนี้ก็ตักใส่ ถ้าแม่กินแย่นั้นมันไม่เป็นไรเลย เขาจะเอาน้ำส้มมากินถ้วยเลย
ไม่
น้ำส้มถ้วยกินที่นี่กินแค่นี้
เรายังบอกเลยมันไม่ทำแบบนี้
แล้วก็มีข้าวเหนียวเนี่ยเบ็ดเสร็จโต๊ะหมดแล้วกูเก็บหมดเลยนี่เนี่ยไอ้ครูมันคนหน้าแหลมๆเนี่ยเข้าโมงหลังอ่ะ ทำมาผ่าน มันไม่สนใจเขากันเลย
มันถูกต้องเหลือแล้วแจกให้
เออมันของธรรมดา
ก็อยากกินอย่างอื่นแล้ว
เหลือผมก็กลับไปบ้านเลยเขาใส่ลังมาแล้วข้าวเหนียวใส่ลังมา
เดี๋ยวก็ไปแจกตอนเย็นได้อีกที่แถวบ้านแถวอะไรเขาอ่ะก็แจกได้อีก
เขาหยิบให้กูไอ้ไอ้อันก็บอกกินไม่หมดหรอก ว่ามันมีอะไรมาใส่วะ
โอ้
ผมมันมีอะ
เขาไปจัดมาเด็กตรงนี้เหรอ
เออ
แล้วทำไมรอบนี้มันกลับมาจากที่เดิม
One opportunity closes a door.
ไม่รู้เข้าคุกใคร
ปีนั้นจัดตรงนู้นไม่ได้เรื่องได้ราวเลย
แล้วตรงไหน
บ้านผู้ใหญ่เลย
โอ้ยนงให้นี่นงพ่อจัดมา ไอ้นงเขา
ก็ปีที่แล้ว บ้านนี้ไม่ได้จัดแค่เอาของไปให้เฉยๆ
เออ เออ หญิงหญิงเขาพูดนะว่ามีคนข้างบน เขาอยากทำบุญมาก มากกว่าไปทำบุญทำ อยากทำตัวเอง
ก็เหมือนอยู่ตรงนี้ก็ไปใส่บาตรใส่บาตรเสร็จแล้วก็เลี้ยงคนอีกอะไรเงี้ย
เขาเออเขาจะเลี้ยงพระ จะ
นี่จะเลี้ยงตรงไหน
ก็ตรงที่บ้านเดียวนั่นเขาทำเพลงเลย เขาเลี้ยง
แล้วมันมีก็
เออ
เต็นท์ที่สอง ที่คุมไว้เลย
ก็นั่นแหละเขาก็คงทำตรงนั้นแหละ
สงสัยจะกางเต็นท์ตรงนั้นเห็นเสา
ทำลานทำให้มันเรียบก็คงเรียบกระดานให้พระนั่ง
เห็นเสาเสาอะไร อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ทำเรียบ ไปข้างหน้ามันเรียบแล้วตรงนั้น
สงสัยจะเอาเอาเต็นท์กลางตรงนั้นแน่เลย
อืม ให้พระนั่ง
ก็คง
ถามยอมว่า
เขายาหมดแล้ว
เออ
เขายาเป็นเรียบหมด
เขายาหมดแล้ว เขาไม่จะหลอก
Double kill.
เนี่ยถามยอมว่าทำไมทอดมันแบบ ยอมทำได้แค่นั้นเนี่ย
โอ้ไม่ตาย
ตังน้องเงินเงินเขาออกออกมาตังให้
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
ทุกทีทุกทีไปเลย ทอด
ขอของหน่อย
เดี๋ยวหมกหมอขนมไล่ป่วย กล้วยน้ำหลังเล็กๆกองถนนเลยบอกยังมีก็มันมีอยู่แมคโครที่เดียวที่อื่นไม่มีนะ
เขาเตรียมหามาเหมือนคนไปหาใส่บาตรเลย
ไอ้จงโอ้โหกองกองมาหน้าบ้าน
เขาซื้อเขาซื้อ
บอกน้ำพวกนั้นมันมีอยู่แมคโครที่เดียวนะที่อื่นไม่มี
เตรียมหาของของแห้ง ใช้ใส่
เรามาไปคิดคนงานคนทำไม่ทำงานก็ซื้อเขากันนะ
อืม เออ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
บอกเลยเขาจะไปไปหาของให้ แต่ก่อนนั่นชวน
เขาก็ไปครบเองสิ
เออไปได้
เออโตแล้วนี่
อืม
ให้คนโตออกหน้า
อะไรเล็กอะไรน้อยก็เอาเถอะไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เออ
ดูรักกันเองได้ดูพวกที่คอยขนของขวัญให้ซอยอื่น
เออ เขา ไม่ได้หวงเลย
โอ้โหแพ้สี่ศูนย์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จัดให้ ชาแนล ให้ถึงสองพัน
เขาก็ดูดูสินะอะไรที่มัน
sub นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอามาเก็บ